มิตรเทียม มิตรแท้
ดูกระคฤหบดีบุตร คนสี่จำพวกเหล่านี้คือ คนนำสิ่งของของเพื่อนไปฝ่ายเดียวหนึ่ง คนดีแต่พูดหนึ่ง คนหัวประจบหนึ่ง คนชักชวนในทางฉิบหายหนึ่ง ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร ดูกระคฤหบดีบุตร คนปอกลอก ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตรโดยสถานสี่ คือ เป็นคนคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวหนึ่ง เสียให้น้อย คิดเอาให้ได้มากหนึ่ง ไม่รับทำกิจของเพื่อนในคราวมีภัยหนึ่ง คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตัวหนึ่ง ดูกระคฤหบดีบุตร คนปอกลอก ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่เหล่านี้แหล ดูกระคฤหบดีบุตร คนดีแต่พูด ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่ คือ เก็บเอาของล่วงแล้วมาปราศัยหนึ่ง อ้างเอาของที่ยังไม่มาถึงมาปราศัยหนึ่ง สงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์มิได้หนึ่ง เมื่อกิจเกิดขึ้นแสดงความขัดข้องหนึ่ง ดูกระคฤหบดีบุตร คนดีแต่พูด ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่เหล่านี้แล ดูกระคฤหบดีบุตร คนหัวประจบ ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตรโดยสถานสี่ คือ ตามใจเพื่อนให้ทำความชั่วหนึ่ง ตามใจเพื่อนให้ทำความดีหนึ่ง ต่อหน้าสรรเสริญหนึ่ง ลับหลังนินทาหนึ่ง ดูกระคฤหบดีบุตร คนหัวประจบ ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตรโดยสถานสี่เหล่านี้แล ดูกระคฤหบดีบุตร คนชักชวนในทางฉิบหาย ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตรโดยสถานสี่ คือ ชักชวนให้ดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่ง ชักชวนให้เที่ยวตามตรอกต่างๆในเวลากลางคืนหนึ่ง ชักชวนให้เที่ยวดูการมหรสพหนึ่ง ชักชวนให้เล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่ง ดูกระคฤหบดีบุตร คนชักชวนในทางฉิบหาย ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตรโดยสถานสี่เหล่านี้แล บัณฑิตรู้แจ้งมิตรสี่จำพวกเหล่านี้ คือ มิตรปอกลอกหนึ่ง มิตรดีแต่พูดหนึ่ง มิตรหัวประจบหนึ่ง มิตรชักชวนในทางฉิบหายหนึ่ง ว่าไม่ใช่มิตรแท้ ดังนี้แล้ว พึงเว้นเสียให้ห่างไกล เหมือนคนเดินทาง เว้นทางที่มีภัย ดูกระคฤหบดีบุตร มิตรสี่จำพวกเหล่านี้ คือ มิตรมีอุปการะหนึ่ง มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์หนึ่ง มิตรแนะประโยชน์หนึ่ง มิตรมีความรักใคร่หนึ่ง ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดี ดูกระคฤหบดีบุตร มิตรมีอุปการะ ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสถานสี่ คือ รักษาเพื่อนผู้ประมาทแล้วหนึ่ง รักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้วหนึ่ง เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้หนึ่ง เมื่อกิจที่จำต้องทำเกิดขึ้นเพิ่มทรัพย์ให้สองเท่าหนึ่ง ดูกระคฤหบดีบุตร มิตรมีอุปการะ ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสถานสี่เหล่านี้แล ดูกระคฤหบดีบุตร มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสถานสี่ คือ บอกความลับแก่เพื่อนหนึ่ง ปิดความลับของเพื่อนหนึ่ง ไม่ละทิ้งในเหตุอันตรายหนึ่ง แม้ชีวิตก็อาจสละเพื่อประโยชน์แก่เพื่อนได้หนึ่ง ดูกราคฤหบดีบุตร มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสถานสี่เหล่านี้แหล ดูกราคฤหบดีบุตร มิตรแนะประโยชน์ ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสถานสี่คือ ห้ามจากความชั่วหนึ่ง ให้ตั้งอยู่ในความดีหนึ่ง ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังหนึ่ง บอกทางสวรรค์ให้หนึ่ง ดูกราคฤหบดีบุตร มิตรแนะประโยชน์ ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้ โดยสถานสี่เหล่านี้แล ดูกราคฤหบดีบุตร มิตรมีความรักใคร่ ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสถานสี่คือ ไม่ยินดีด้วยความเสื่อมของเพื่อนหนึ่ง ยินดีด้วยความเจริญของเพื่อนหนึ่ง ห้ามคนที่กล่าวโทษเพื่อนหนึ่ง สรรเสริญคนที่สรรเสริญเพื่อนหนึ่ง ดูกราคฤหบดีบุตร มิตรมีความรักใคร่ ท่านพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสถานสี่เหล่านี้แล บัณฑิตรู้แจ้งมิตรสี่จำพวกเหล่านี้คือ มิตรมีอุปการะหนึ่ง มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์หนึ่ง มิตรแนะประโยชน์หนึ่ง มิตรมีความรักใคร่หนึ่ง ว่าเป็นมิตรแท้ ฉะนี้แล้ว พึงเข้าไปนั่งใกล้ โดยเคารพเหมือนมารดากับบุตร บัณฑิตผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมรุ่งเรืองส่องสว่างเพียงดังไฟ เมื่อบุคคลออมโภคสมบัติอยู่เหมือนแมลงผึ้งผนวกรัง โภคสมบัติย่อมถึงความสั่งสมดุจจอมปลวกอันตัวปลวกก่อขึ้น คฤหัสถ์ในตระกูลผู้สามารถ ครั้นสะสมโภคสมบัติได้อย่างนี้แล้ว พึงแบ่งโภคสมบัติออกเป็นสี่ส่วน เขาย่อมสมานมิตรไว้ได้ พึงใช้สอยโภคสมบัติด้วยส่วนหนึ่ง พึงประกอบการงานด้วยสองส่วน พึงเก็บส่วนที่สี่ไว้ด้วย หมายว่า จักมีไว้ในยามอันตราย ดังนี้